สวัสดี Omsin And Dad Channel วันนี้พ่อทำคอนเทนต์ ขอหวยเหมือนเดิม นะ พ่อไปเจอท่านเทพเจ้าฮกลกซิวท่านเทพเจ้าซ้ายมือนี่ชื่อฮกเป็นพ่อค้า ค้าขายด้วยความสุจริตอยู่ดีมีกินดีลูกหลานนี่เป็นคนดีทุกคนนะในประวัตินะท่านเทพเจ้าลกนี่ก็คือเป็นขุนนางข้าราชการของ คนจีนเขาที่เขาอะไรนะเขา เป็นความมีความซื่อตรงอ่ะเหมือนท่านเปาอ่ะ ท่านเทพเจ้าซิ่วนี่ก็คือเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ถือลูกท้อกับถือไม้เท้านะ พ่อไปเจอสามเทพ องค์เทพสามคนนี้ที่ห้องเก็บของ พ่อเสียดายเอามาปัดฝุ่นสักหน่อยก็เลยเอามากราบไหว้บูชาสักหน่อยนะ ไม่ไหวก็ต้องมาขอเลขขอโชคขอลาภขอข้าวเหนียวกัน เนี่ย จุดธูปห้าดอกตามหลักบรรพกาลเหมือนเดิม วันนี้วันที่ 24 มกราคม 2566 ตามหลักบรรพกาลเหมือนเดิม ก็ พอขออาราธนาบทอธิษฐานจิตวิทยายุทธนะ ก็ขอให้องค์เทพฮกลกซิ่ว จัดโชคใหญ่ให้ตัวลูกด้วย หากองค์เทพฮกลกซิ่วนะจัดโชคใหญ่รางวัลที่หนึ่ง ลูกจะขอ อุทิศกุศลให้แก่ท่านเทพเจ้าทั้งสามด้วยเถิดสาธุเดี๋ยวขอปักก่อนตามหลักบรรพกาล ปักยากเหลือเกิน เดี๋ยวนะโอ้โหหลักบรรพกาลนี่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูป เลขก่อน มาจุดเสร็จแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกัน วันที่อันงวดนี้ลุ้นวันที่1 กุมภานะ เดี๋ยวรอธูปไหม้หมดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้เลขอะไร ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ เลขที่ออก594เดี๋ยวก็รู้ใครหมูใครหมาวันที่1 กุมภาพันธ์ แล้วพบกันนะครับ